สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะ พี่จะพาทุกคนเนี่ยมาดูอัปเดตเกี่ยวกับวันคริสต์มาสนะคะ ประจำวันที่ หนึ่ง ธันวาคมนะคะ ตอนนี้เนี่ยทาง Royale High นะคะ ได้อัปเดตเอา Map Snow Globe นะคะ หรือว่า map ประจำเทศกาลนะคะ เข้ามาทาง Royale High เรียบร้อยแล้วค่ะ ตอนนี้นะคะทุกคนเนี่ยสามารถเล่นกิจกรรมอีเวนต์วันคริสต์มาสเพื่อรับของฟรีแล้วก็รับ Angel Wings Angel Halo ได้แล้วนะคะ แล้วก็ของฟรีอีกมากมายอื่นๆเลยนะคะ ที่สามารถรับได้ตลอดทั้งเดือน โดยการเล่นกิจกรรมอีเวนต์วันคริสต์มาสค่ะ และสำหรับวันนี้นะคะก็จะเป็นรายละเอียดทั้งหมดเลยนะคะ เกี่ยวกับอัปเดตในรอบนี้นะคะ ว่ามีอะไรไงใหม่บ้าง แล้วก็มีอะไรเปลี่ยนไปบ้างนะคะ ไม่รอช้าไปดูกันเลยค่ะ อย่างแรกนะคะทาง Royale High เนี่ยได้อัปเดต Map Snow Globe นะคะ หรือว่า map วันคริสต์มาสนั่นเองนะคะ ซึ่งมันกลับมาแล้วนะคะ ถ้าเกิดทุกคนเนี่ยกดเจ้าตัว Teleport นะคะ ทุกคนก็จะเห็นว่ามันก็จะมีสถานที่หนึ่งนะคะโผล่มาตรงนี้นะคะ ชื่อว่า Snow Globe นั่นเองเนาะไม่แน่ใจเหมือนกันนะคะว่าพี่อ่านถูกไหมแต่ว่าอ่านแบบนี้มาประจำทุกปี ถ้าเกิดว่าอ่านผิดต้องขออภัยด้วยนะคะ map Snow Globe เนี่ยก็จะโผล่มาตรงนี้นะคะ เป็น map อีเวนต์วันคริสต์มาสนั่นเอง ใครอยากเล่นอีเวนต์วันคริสต์มาสเนี่ยจะต้องมาที่สถานที่ตรงนี้เลยนะคะ ซึ่งรอบๆเนี่ยก็จะตกแต่งเป็นแบบคริสต์มาสหิมะเอยหิมะใจนะคะ แล้วก็มีกิจกรรมให้เล่นค่อนข้างเยอะเลยพอสมควรนะคะ แล้วก็ยังเป็นสถานที่ที่เราเนี่ยถ่ายภาพได้อีกด้วยเนาะ เพราะว่าในรอบปีมันก็มีมาครั้งเดียวนะคะ ถือว่าอย่างน้อยๆเนี่ยมาเก็บภาพบรรยากาศไว้ก็น่าจะดีเหมือนกันค่ะสำหรับอย่างที่สองนะคะ ทาง Royale High เนี่ยได้แก้ไขปัญหา Server Private นะคะ ซึ่งอันนี้เนี่ยพี่ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าเขาเคยมีเขาเรียกว่าปัญหาอะไรหรือเปล่า มันถึงเป็นบั๊กหรือว่ามันถึงแบบไม่สามารถดำเนินงานได้ตรงนี้ทุกคนสามารถไปอ่านเอาเองได้นะคะ แต่ว่ารู้คร่าวๆก็คือมันเป็นการแก้ไขปัญหาเซิร์ฟเวอร์นะคะ ซึ่งปกติแล้วพี่ไม่ได้เจอปัญหาตรงนี้ซะส่วนใหญ่นะคะ เพราะว่าเท่าที่อ่านดูนะน่าจะเป็นปัญหาของคนที่ใช้โทรศัพท์ใช้ iPad อะไรประมาณนี้นะคะ ในการเข้าเซิร์ฟเวอร์ วี ไอ พี หรือว่าเซิร์ฟเวอร์ Private นั่นเองค่ะ ต่อไปนะคะก็จะเป็นสีผมสีใหม่ค่ะ ถ้าเกิดสมมติเรากด Dress Up นะคะ แล้วก็กด Hairstyle สำหรับใครนะคะที่มี Game Pass สามารถกด More Hair Colors ตรงนี้ได้เลยนะคะ ซึ่งทุกๆปีหรือว่าทุกๆเทศกาลอยู่แล้วนะคะ เขาก็จะมีอัปเดตสีผมมาอยู่แล้วเรื่อยๆ จริงๆ สีผมเนี่ยค่อนข้างอัปเดตตลอดเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการอัปเดตยิบอัปเดตย่อยหรือว่าอัปเดตใหญ่ขนาดไหนนะคะ สีผมเนี่ยจะถูกเพิ่มเข้ามาเรื่อยๆเลยค่ะ ก็สีผมใหม่นี้ก็มีเหมือนแบบเขาเรียกว่าอะไรมีผมบลอนด์ค่อนข้างเยอะมากๆเลยนะคะ ทุกคนเท่าที่พี่ดูเนาะเพราะว่าปกติแล้วพี่จะชินกับการใช้ผมสีบลอนด์ค่อนข้างมาก แล้วก็รู้สึกว่ารอบนี้เขาเพิ่มสีมาได้ค่อนข้างเยอะ แล้วก็ใช้ได้หลากหลายมากยิ่งขึ้นค่ะ ต่อไปนะคะก็จะเป็นลายเสื้อผ้าใหม่ ถ้าเกิดว่าใครมี game pass เช่นเดิมนะคะ ถ้าเกิดว่ากดที่ตัวชุดเนี่ยเราก็จะสามารถดูได้นะคะว่าตอนนี้เนี่ย game pass ของเรานะคะ มีอัปเดตลายผ้ามาใหม่แล้วนะ ก็จะเป็นประจำวันคริสต์มาสนะคะ เหมือนเหมือนกับทุกปีเลยเนาะ ถ้าเกิดว่าเป็นวันฮาโลวีนก็จะมีลายผ้าฮาโลวีนมานะคะ แต่ว่าตอนนี้เนี่ยเป็นลายผ้าวันคริสต์มาสนะคะ ซึ่งก็ มีลักษณะหน้าตาเป็นแบบนี้เลยค่ะ ต่อไปนะคะก็จะเป็นในส่วนของ Make Up ค่ะ ซึ่ง Make Up นี่นะคะก็เป็นหน้าตาที่อัปเดตมาใหม่เช่นเคยเนาะ แล้วก็เหมือนเดิมเลยนะคะสำหรับของคุณเจลลี่นะคะ ขอเรียกเป็นคุณเจลลี่แล้วกันเพราะว่าอย่างที่พี่บอกไปตั้งแต่คลิปที่แล้วนะคะว่าหน้านี้เนี่ยเป็นที่ฮอตฮิตประจำในตอนนี้มากๆเลย เพราะว่าหน้าเขาค่อนข้างทำมาได้ค่อนข้างดีนะคะ จากหน้าอื่นๆเนาะ ส่วนตัวพี่พี่รู้สึกถูกใจอยู่แค่ของผู้สร้างคนนี้คนเดียวนะคะ ของคนอื่นก็ยังไม่ได้ถูกจริตสักเท่าไหร่ ยังไม่ถูก taste อะไรประมาณนี้เนาะ ทุกคนก็ลองไปเปลี่ยนเปลี่ยนใช้กันดูได้นะคะ เขาก็อัปเดตมาค่อนข้างเยอะเลยเนาะ ก็อัปเดตมาเป็นประจำทุกปีอยู่แล้วนะคะ แล้วก็อัปเดตมาทุกเทศกาลอีกเช่นกันค่ะ โอเค ต่อไปนะคะ เราจะพาทุกคนเนี่ยมาดูกันดีกว่าว่า map นี้อะไรไงบ้าง แล้วก็การเล่นกิจกรรมวันคริสต์มาสนะคะ จะต้องทำอะไรไงบ้างค่ะ ก่อนอื่นเลยนะคะ อย่างที่พี่บอกไปเลยก็คือการกด teleport นะคะ เราจะต้องมาที่สถานที่นี้ก่อนค่ะ ก็คือ Snow Globe เมื่อทุกคนนะคะกดแล้วก็กดคำว่า visit มาแล้วเนี่ยทุกคนจะวาร์ปมาที่สถานที่นี้เลยค่ะ เมื่อวาร์ปมาแล้วนะคะ ทุกคนก็จะเห็นได้ว่ามันจะมีกล่องทางด้านซ้ายมือนะคะ ก็คือเป็น gifting event เนาะ ซึ่งกล่องนี้นะคะ เราเนี่ยจะเอาไว้เล่นกิจกรรมส่งของขวัญในวันคริสต์มาสนั่นเองค่ะ พี่จะพาทุกคนนะคะมาดูทางด้านซ้ายมือกันก่อนนะคะ จะมาอธิบายรายละเอียดตรงนี้เนาะสำหรับใครนะคะที่อ่านไม่ออกหรือว่าไม่เคยเล่นหรือว่าไม่เคยรู้มาก่อนนะคะ อันดับแรกเลยเนี่ยก็คือเรานะคะสามารถรับกล่องของขวัญได้สูงสุด สาม กล่องต่อวันเท่านั้นนะคะ ซึ่งเราจะได้กล่องของขวัญได้ยังไง หนึ่งเลยก็คือเราจะต้องเป็นเพื่อนกับคนนั้นๆในเกมนะคะ สองก็คือเขาจะต้องเข้ามาใน royalehigh แล้วก็กดส่งของขวัญมาให้เรานะคะ บางคนเนี่ยอาจจะสร้างแอคใหม่หรือว่าแอคอื่นๆนะคะ เพื่อมาส่งของขวัญให้ตัวเองเนาะสำหรับใครนะคะที่แบบโอ๊ยไม่มีเพื่อนเลยไม่มีใครเล่น royalehigh ด้วยเลยอะไรประมาณนี้แต่ก็อยากได้ของขวัญนะคะ ก็จะเป็นประมาณนี้เลยค่ะ ก็คือให้อีกแอคหนึ่งที่เล่น royalehigh หรือจริงๆอะไรก็ได้ค่ะที่สามารถส่งของขวัญให้เราได้เราก็จะได้รับของขวัญในวันนี้แล้วค่ะ ต่อไปนะคะในอีเวนต์วันคริสต์มาสเนี้ยของขวัญทั้งหมด สามสิบ ชิ้นนะคะ เป็นของขวัญที่เรานะคะสามารถได้รับจากกิจกรรมปีก่อนๆได้นะคะ ก็คือตั้งแต่ปี สองพันยี่สิบ แล้วก็ปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะคะ หรือว่าจะเป็นเพชรเองก็ตามทีนะคะ ซึ่งวิธีดูว่าเราเนี่ยมีโอกาสได้รับของขวัญอะไรบ้างนะคะ ทุกคนสามารถมาดูทางด้านล่างได้เลย ตรงนี้นะคะจะเป็นปฏิทินสำหรับปี สองพันยี่สิบเอ็ด และปี สองพันยี่สิบ นะคะ ที่เป็นกิจกรรมในปีก่อนๆเนาะ แล้วเราก็เล่นกิจกรรมส่งของขวัญวันคริสต์มาสนี่แหละค่ะ แต่ว่าช่วงของขวัญทั้งหมดนี้นะคะ เราก็มีโอกาสได้ในปีนี้เช่นกันค่ะทุกคนนี่ก็มีอะไรไงบ้างทุกคนก็สามารถดูได้เลยนะคะ แล้วก็ในส่วนของปี สองพันยี่สิบ ก็มีโอกาสได้ของขวัญพวกนี้เช่นกันค่ะ ในส่วนที่สามนะคะ เหมือนเดิมเลยก็คือ ถ้าสมมุติว่าเรานะคะเก็บของขวัญครบทุกวัน สามสิบ ชิ้นนะคะ เราจะได้รับ Exclusive ก็คือเจ้าตัว Angel Halo กับ Angel Wings นั่นเองค่ะทุกคน แล้วก็จะมีเจ้าตัวเหรียญตานะคะ ประจำเทศกาลให้ด้วยเนาะอะไรประมาณนี้เลยค่ะ ในส่วนของเรื่องกิจกรรมวันคริสต์มาสนะคะ ต้องขอชี้แจงไว้ก่อนเลยว่ามันไม่สามารถย้อนกลับมาทำได้นะคะ ถ้าเกิดสมมุติว่าตอนนี้เนี่ยเราไม่รีบรับของขวัญอันที่หนึ่งอันนี้เราก็จะพลาดทันทีค่ะ มันก็จะเป็นวันที่สองวันที่สามไปนะคะ ห้ามพลาดที่จะรับของขวัญในสักวันหนึ่งเลยนะคะ เพราะว่าถ้าพลาดวันใดวันหนึ่งปุ๊บ เก็บของขวัญไม่ครบ สามสิบ ชิ้นปุ๊บ เราก็จะไม่ได้ Angel Halo แล้วก็ไม่ได้ Angel Wings ค่ะ ถึงแม้ว่าเราจะไปเทรดได้มามันก็ไม่สามารถนะคะ เพราะว่าเราเนี่ยจะต้องรับของขวัญจากอีเวนต์ตรงนี้เท่านั้นนะคะ ดังนั้นเนี่ยแนะนำให้ล็อกอินให้มารับทุกวันแล้วก็ให้เพื่อนหรือใครก็ได้นะคะ ส่งของขวัญให้เราทุกวันนะคะ เพื่อที่เราเนี่ยจะได้เก็บของขวัญให้ครบ สามสิบ ชิ้น เพื่อที่จะได้รับของขวัญ Exclusive จากเจ้าตัวทาง Royale High ค่ะ ในส่วนของวิธีการส่งของขวัญให้เพื่อนนะคะ ทุกคนจะเห็นปุ่มทางด้านล่างตรงนี้ใช่ไหมคะ เมื่อทุกคนกดเข้าไปแล้วนะ ทุกคนก็จะเจอกับรายชื่อนะคะ ที่ว่าเพื่อนเราในเกมเนี่ยเราสามารถส่งของขวัญให้ใครได้บ้างนะคะ อันนี้เป็นใน part ของการส่งของขวัญให้เพื่อนนะคะ เราส่งของขวัญให้เพื่อน เพื่อนเรานะคะก็จะได้กล่องของขวัญชิ้นนั้น แล้วก็ถ้าเกิดว่าเขาเล่นด้วยกันเนี่ยเขาก็อาจจะส่งกลับมานะคะ เป็นการแบบแลกๆกันอะไรประมาณนี้ค่ะ แต่ว่าข้อหนึ่งเลยที่พี่เคยบอกไปก็คือเราจะต้องเป็นเพื่อนกันในเกมด้วยนะคะ ซึ่งวิธีการส่งของขวัญต่อไปนะคะ ก็คือมาดูปุ่มทางด้านหลังค่ะ ซึ่งทางด้านหลังชื่อนะคะ ก็จะมีบางคนที่เขียนว่า maximum gift นะคะ ก็คือคนนี้นะเขาได้รับของขวัญในวันนี้ครบแล้วนะคะ ซึ่งเราเนี่ยไม่สามารถส่งให้เขาได้อีก เรานะคะสามารถส่งได้แค่คนที่เขียนว่า create gift เท่านั้นนะคะ เนี่ยก็คืออันเนี้ยเขายังได้ไม่ครบ หรือว่าเราอาจจะสามารถส่งให้เขาได้อีกนั่นเองค่ะ เดี๋ยวพี่จะลองส่งให้น้องคนนี้ละกันนะคะ เมื่อกดปุ่มเข้าไปแล้วเนี่ยมันก็จะโผล่หน้าการ์ดขึ้นมานะคะ ตรงนี้เนี่ยก็ไม่มีอะไรมากเนาะ เป็นการแบบเขียนอวยพรนะคะ แบบ Merry วัน Christmas หรือว่าอะไรใดๆนะคะ พี่จะเขียนคำว่า Happy ละกันอ่ะ และทางด้านซ้ายมือนะคะ อันนี้เนี่ยพี่ไม่รู้เหมือนกันว่าจะต้องมี game pass หรือเปล่านะ พอดีว่าพี่ซื้อ game pass สติกเกอร์ของเจ้าตัวสมุดไว้นะคะ แต่ถ้าเกิดว่าสมมติว่าใครไม่ได้ซื้อ game pass แล้วใช้ไม่ได้เนี่ย ถ้าเกิดสมมติว่าเราอยากจะใช้เนี่ยเราก็จะต้องซื้อ game pass นั่นเองค่ะ ซึ่งถ้าเกิดสมมติว่าใครนะคะมี game pass เนี่ยทุกคนสามารถกดสติกเกอร์นะคะ เพื่อเอามาตกแต่งการ์ดของเราได้เลยค่ะ และทางด้านขวามือนะคะ ก็จะเป็นเหมือนรูปแบบของเจ้าตัวการ์ดนะคะ ที่เราจะส่งให้เพื่อนของเรามีหลากหลายแบบมากๆเลยค่ะ ทุกคนก็ลองเลือกเล่นกันดูได้นะ เมื่อตกแต่งตัวการ์ดเสร็จแล้วนะคะ เราก็มาตกแต่งตัวกล่องของขวัญก่อนเลยค่ะ กล่องของขวัญนะคะ จะอยู่ทางด้านขวาล่างเนาะ กดคำว่า decorate me นะคะ ก็คือการตกแต่งกล่องของขวัญนั่นเอง เขาก็จะมีสีขึ้นมาให้นะคะ เราก็ลองกดๆดูเนาะว่าจะให้ตัวกล่องนะคะ เป็นสีอะไร แล้วก็จะให้ตัวโบนะคะ เป็นสีอะไรดีอ่ะ จะเป็นสีประมาณนี้แล้วกัน เมื่อเสร็จแล้วนะคะ ให้เรากดส่งตรงนี้ได้เลยค่ะ ปุ่มสีเหลืองๆตรงนี้เลยกดอีกครั้งหนึ่งนะคะ เพื่อเป็นการยืนยันการส่ง บางทีมันอาจจะช้าๆหน่อยนะคะ เพราะว่ามันเป็นประจำแบบนี้ทุกปีแหละ บางคนเนี่ยอาจจะขึ้นว่าส่งไม่ได้แล้วนะคะ ก็ลองกดซ้ำๆย้ำๆดูเนาะ เพราะว่าบางทีเนี่ยก็อาจจะส่งได้นะคะ และนี่นะคะ พี่ได้ส่งกล่องของขวัญให้กับน้องคนนี้แล้วนะคะ มันก็จะขึ้นว่าเรานะคะได้ส่งกล่องของขวัญสำหรับวันนี้ให้กับคนนี้นะคะ เป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ แล้วเราก็ไม่สามารถกดส่งซ้ำคนเดิมได้นะคะ ก็จะต้องไปกดส่งคนอื่น พี่จำไม่ได้ว่ามันสามารถส่งได้สูงสุดกี่คนนะคะ แต่ว่าน่าจะเป็นประมาณห้าหรือไม่ก็น่าจะเป็นประมาณสิบคนได้เลยนะคะ แต่ว่าอย่างน้อยๆเนี่ยเราไม่สามารถส่งซ้ำคนเดิมได้นะคะ อาจจะต้องเลือกคนอื่นนะคะ เพื่อกดส่งของขวัญให้กับเขาค่ะ ไม่รู้ว่าพี่ลืมบอกไปหรือยังนะคะ ซึ่งการส่งของขวัญให้เพื่อนเนี่ยเราจะต้องเสีย สองร้อย เพชรนะคะ ในการส่งแต่ละครั้งเนาะ ถ้าเกิดว่าใครอยากจะส่งของขวัญให้เพื่อนนะคะ ก็จะต้องเสีย สองร้อย เพชรที่อยู่ตรงปุ่มตรงนี้เลยนะคะ ต่อไปค่ะทางด้านล่างนะคะ ตรงนี้นะก็จะเป็นเวลาบอกนะคะว่าเหลืออีกประมาณกี่ชั่วโมงนะคะ ที่กล่องของขวัญวันที่หนึ่งจะไม่สามารถรับได้ แล้วกล่องของขวัญวันที่สองเนี่ยจะเปิดให้ทุกคนนะคะได้รับกัน ซึ่งพี่นะคะทำคลิปประมาณตอนเที่ยงคืนนะคะทุกคน ถ้าเกิดสมมติทุกคนตื่นมาแล้วสามารถเห็นคลิปพี่ทันเนี่ยก็อาจจะสามารถเก็บของขวัญได้ภายในก่อนประมาณ สิบโมงหรือ เก้าโมงนะคะ ดังนั้นเนี่ยขอภาวนาให้คลิปนี้นะคะ สามารถที่จะถึงมือทุกคนนะคะ ก่อนที่ทุกคนจะพลาดของขวัญวันที่หนึ่งกัน เพราะว่าปกติแล้วน้องๆนะคะ จะพลาดกล่องของขวัญวันที่หนึ่งกันเยอะมากๆเลยค่ะ แล้วก็จะไม่ได้ Angel Halo แล้วก็จะไม่ได้ Angel Wings ด้วยนะคะ แต่ว่าถ้าเกิดสมมติว่าพลาดเนี่ย อันนี้เป็นทริคนิดนึงนะคะ พอดีว่าเขาเรียกว่าไงดี เวลาที่มีของฟรีโผล่ขึ้นมานะคะ ราคาของชิ้นนี้จะค่อนข้างต่ำมากๆเลยค่ะ จะปกติอาจจะแบบอยู่ที่ประมาณ หนึ่งหมื่น สองหมื่น ตอนนี้มันอาจจะเหลืออยู่แค่ หนึ่งพัน สองพัน เพราะว่ามันก็มีหลายคนค่ะที่ไม่ได้ต้องการ Angel Halo ไม่ได้ต้องการ Angel Wing แล้วเขาก็ขายทอดตลาดแบบในราคาที่ถูกแล้วก็จับต้องได้ง่ายอะไรประมาณนี้ บางคนอาจจะได้ฟรีเลยก็ได้ด้วยซ้ำนะคะ ถ้าสมมติว่าเราไปที่เทรดแล้วเราก็สามารถแบบมีใครมี Angel Halo ไหม มีใคร Angel Wings ไหมนะคะ ดังนั้นเนี่ยถ้าพลาดไปสักชิ้นหนึ่งไม่ต้องเสียใจนะคะ เพราะว่าเราสามารถซื้อได้ในราคาที่ถูกอยู่แล้วเนาะ กิจกรรมอีเวนต์วันคริสต์มาสนะคะ ของขวัญวันคริสต์มาสที่อยู่ในนี้ส่วนใหญ่ค่อนข้างมีราคาที่ถูกแบบเป็นครึ่งๆกันเลยนะคะ ที่มีราคาถูกแล้วครึ่งๆก็เป็นราคาแพงนั่นเองค่ะในส่วนต่อไปนะคะ เราจะมารับของขวัญกันดีกว่าค่ะว่าถ้าเกิดสมมติว่าเพื่อนเนี่ยส่งของขวัญมาให้เราแล้ว เราสามารถกดรับของขวัญได้ที่ไหนนะคะ จริงๆแล้วนะคะ เมื่อเราเข้าเกมมาเนี่ยทางด้านขวาล่างนะคะ มันก็จะขึ้นแบบเด้งขึ้นมานะคะว่าตอนนี้เนี่ยมีคนส่งของขวัญให้เรานะคะ กี่กล่องแล้วอะไรไงบ้างนะคะ ให้เราเนี่ยกดที่ปุ่ม gifting event เหมือนเดิมนะคะ เพื่อเช็คกล่องของขวัญ หลังจากนั้นนะคะ ทุกคนจะเห็นว่าจะมีกล่องนะคะ ที่เปลี่ยนสีไปสีมาเนี่ยแล้วก็กำลังโยกเช็คเช็คเช็คอยู่นะคะ ตรงนี้นะคะจะเป็นกล่องของขวัญที่เราได้รับจากเพื่อนค่ะ เมื่อทุกคนกดเข้าไปแล้วนะคะ ทุกคนจะเห็นว่ามีรายชื่อใครบ้างนะคะ ที่ส่งของขวัญให้เรานะคะ ในวันนี้เรานะคะสามารถกดเปิดทีละคนนะคะ เพื่อรับของขวัญได้เลยค่ะเดี๋ยวพี่จะกดเปิดรับของขวัญของคนนี้ก่อนนะคะ อันนี้มาจากน้องอิ่มนะคะ น้องอิ่มจังเนาะ น้องอิ่มจังก็ตกแต่งมาให้พี่เรียบร้อยเลยนะคะ นี่ก็สติกเกอร์เต็มเลย แล้วก็ทางด้านขวาล่างนะคะ อย่างเช่นเหมือนเดิมเลย ก็จะเป็นกล่องของขวัญนะคะ ให้กด Open Me มันก็จะเป็นการเขย่านะคะ แล้วก็ได้แล้วค่ะ จริงๆแล้วเนี่ยกล่องของขวัญของเรานะคะ สามารถได้ทั้งของขวัญที่พี่บอกไปนะคะ ปี สองพันยี่สิบ ปี สองพันยี่สิบเอ็ด แล้วก็สามารถได้รับเพชรได้เช่นกันค่ะ ซึ่งการรับกล่องอันนี้นะคะ เราจะได้ของก็ได้หรือว่าเราจะได้เพชรก็ได้นะคะ แต่อย่างน้อยๆเนี่ยเราจะต้องได้ของหนึ่งชิ้นนะคะ เพราะว่าถ้าไม่ได้เลยในเกมก็น่าใจร้ายเกินไปนะคะ เพราะว่าวันหนึ่งเนี่ยมันเก็บได้แค่สามกล่อง อย่างน้อยๆเนี่ยเราอาจจะได้ของซ้ำสองชิ้น หรือทั้งหมดเลยก็ได้ หรือเราอาจจะได้ของหนึ่งชิ้น แล้วก็เพชรทั้งหมดเลยก็ได้ อะไรประมาณนี้ค่ะ เพราะว่ามันจะเป็นระบบสุ่มเนาะ แต่ว่ายังไงเราก็จะได้ของในวันนี้แน่นอนค่ะ กด exit เลย เราจะมาเปิดคนต่อไปดีกว่านะคะ อันนี้จะเป็นของนัดนะคะอ่าของนัดก็ตกแต่งมาเหมือนกันเลยก็คือจะเป็นการ์ดสีชมพู นี่ค่ะ วันนี้นะคะพี่ได้รับเจ้าตัว Magical Fairy Lights นะคะทุกคนค่ะหลังจากที่เราเปิดกล่องของขวัญแล้วเนี่ยในวันที่หนึ่งนะคะ ก็จะมีติ๊กถูกแบบนี้แปลว่าในวันนี้นะคะ เราได้รับของขวัญประจำวันนี้เรียบร้อยแล้วค่ะ ทีนี้นะคะเราก็รออีก สิบ ชั่วโมงนะคะ ให้เขารีเรานะคะจะได้มารับในวันที่ สอง กันค่ะและในส่วนของการอัปเดตต่อไปนะคะ ให้ทุกคนลองกดช้อปปิ้งดูเนาะสำหรับใครนะคะที่กำลังตามหาเซต เปเปอร์มินต์นะคะ กระโปรงลีบเจ้าตัวแขนในวันคริสต์มาสนะคะ ซึ่งถ้าเกิดสมมติมีคนถามว่าพี่คะไอแขน เอ็น เอ เนี่ยมันสามารถหาได้จากไหน ขอตอบเลยนะคะว่ามันหาได้จากกิจกรรมวันคริสต์มาสนี่แหละ การส่งขวัญไปมาแบบนี้นะคะ ก็มีโอกาสได้รับน้องเหมือนกันเนาะเพราะว่าน้องนะคะถือเป็นชิ้นหนึ่งเลยที่อยู่ในกล่องขวัญกิจกรรมอีเวนต์วันคริสต์มาสนั่นเองค่ะ แล้วก็พวกพัดพวกเฟอร์นะคะคุกกี้คัตเตอร์ที่ทุกคนนะคะ เคยซื้อแบบราคาหูฉี่กันมาแล้วก็กลับมาขายแล้วนะคะ แล้วก็ยังมีเฮโลใหม่นะคะ ประจำเทศกาลอีกด้วยเนาะแน่นอนว่าทุกครั้งนะคะที่มีเทศกาลออกมาใหม่ก็จะมีเฮโลประจำเทศกาลนะคะออกมาด้วยเนาะสำหรับพี่นะคะยังไม่รู้แน่ชัดนะว่าเฮโลเนี่ยมีหน้าตาอะไรยังไงนะคะ แต่ว่าเดี๋ยวพี่เนี่ยจะแปะเจ้าตัวที่เกี่ยวข้องไว้ให้นะคะ อาจจะขึ้นหน้าจอไว้เลยก็ได้หรือว่าอาจจะแปะไว้ในลิงก์ใต้ description ไว้ให้นะคะ ให้ทุกคนเนี่ยไปได้ดูไปได้ส่องกันว่าเฮโลวงใหม่นะคะ ว่าคนที่ได้ไปแล้วเนี่ยมันสวยงามขนาดไหนนะคะ และต่อไปนะคะสถานที่นี้เนี่ยเราสามารถฟาร์มเพชรได้ค่ะ ถ้าเกิดสมมติทุกคนบินนะคะ ทุกคนก็จะเห็นว่ามันจะมีเหมือนเกล็ดหิมะอยู่ตามทางนะคะ ทุกคนเนี่ยก็สามารถชนมันแล้วก็เก็บเหมือนเก็บเพชรในโรงเรียน royalehigh ได้เหมือนเดิมเลยนะคะ นี่จะเป็นประมาณนี้อ่ะถ้าใครมี game pass นะคะ เจ้าตัวเพชรพวกนี้เนี่ยมันก็จะคูณนะคะ และในส่วนถัดไปนะคะ ก็จะเป็นทางด้านหลังพี่เลยค่ะ ถ้าเกิดทุกคนเห็นนะคะ จะมีต้นคริสต์มาสต้นหนึ่งใหญ่ๆนะคะ ที่อยู่ตรงกลาง map เลยเนาะ ตรงนี้นะคะ บางคนอาจจะไม่ทราบว่ามันสามารถตกแต่งได้นะคะ กดที่ต้นไม้เพื่อ decorate นะคะ ซึ่งการ decorate รอบนึงเนี่ยต้องใช้ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า เพชร กดปุ่มสีเขียวนะคะสำหรับเริ่มการตกแต่งแล้วเราก็สามารถตกแต่งไอ้เจ้าตัวเหมือนลูกๆที่เอาไว้ประดับวันคริสต์มาสได้เลยนะคะ ใส่ลาย ใส่ดีไซน์ลงไปนะคะ ก็ตกแต่งได้ตามใจชอบเลยค่ะทุกคนสำหรับตรงนี้นะคะ ถ้าเกิดสมมุติว่าเราเนี่ยสามารถตกแต่งให้เต็มต้นได้จริงๆ ถ้าเกิดสมมุติเราเล่นเซิร์ฟเวอร์รวมนะคะ มันก็จะมีหลายๆคนนะคะ ที่ช่วยกันตกแต่งต้นไม้อันนี้เนาะ เมื่อตกแต่งเสร็จแล้วให้กด done ค่ะ เมื่อกด done แล้วนะคะ เจ้าตัวไอ้ลูกกลมๆของเราเนี่ยก็จะไปห้อยอยู่บนต้นคริสต์มาส เมื่อเรานะคะตกแต่งเต็มต้นแล้วปุ๊บ ก็จะมีเสียงของซานต้านะคะ ที่จะวิ่งลงมาแล้วก็จะ drop นะคะ เจ้าตัวของขวัญนะคะ บริเวณรอบๆนี้เลยเนาะ ก็ทุกคนนะคะสามารถวิ่งไล่เก็บได้เลย เพราะว่ากล่องขวัญมีเยอะพอสมควรนะคะ แต่ว่าถ้าเกิดสมมติว่าวิ่งไล่เก็บไม่ทันเนี่ยก็อาจจะเสียดายนิดนึงเนาะ ถ้าสำหรับนะคะ ถ้าเกิดว่าใครรวยอยู่แล้วเนี่ยก็ตกแต่งให้เต็มต้นแล้วก็รับกล่องขวัญเองได้เลยค่ะ ซึ่งวันหนึ่งเนี่ยรับกล่องขวัญได้แค่กล่องเดียวเท่านั้นนะคะ ทุกคน แต่ว่ามันก็จะตกมาเฉพาะในช่วงเวลาที่เราทำต้น decorate นี้เสร็จเท่านั้นนะคะ สำหรับในคลิปนี้นะคะ ถ้าเกิดว่าผิดพลาดประการใดต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะคะ แล้วก็ภาวนาให้ทุกคนนะคะ ได้เล่นวันคริสต์มาสกิจกรรมอีเวนต์วันของขวัญเนี่ยให้ได้ครบทุกชิ้นนะคะสำหรับวันนี้นะคะ พี่ต้องขอตัวไปแล้วค่ะ ถ้าเกิดว่าอยากให้ทำคลิปเกี่ยวกับอะไรอีกเนี่ยก็สามารถคอมเมนต์ไว้ได้เลยนะคะ แล้วก็สามารถคอมเมนต์มาแบ่งปันข้อมูลได้นะคะ เพราะว่าสิ่งที่พี่พูดไปเนี่ยอาจจะเป็นแค่สิ่งที่หน้าเกมบอกหรือว่าอาจจะมีกิมมิคเล็กๆน้อยๆนะคะ ที่พี่อาจจะไม่เคยรู้เพราะว่าอันนี้ก็จะเป็นคริสต์มาสปีที่สองเหมือนกันนะคะ ที่พี่ได้เล่นเนาะถ้าเกิดว่ามีอัปเดตอะไรเพิ่มเติมเนี่ยก็จะอัพคลิปให้เหมือนเดิมนะคะสำหรับคลิปต่อไปเนี่ยก็จะเป็นคลิป Office Hacks อี พี ที่สามนะคะทุกคนให้ติดตามรอชมกันได้เลยค่ะสำหรับวันนี้ต้องขอตัวไปแล้วค่ะสวัสดีค่ะ